เกษตรจังหวัดสระบุรีจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นายเลิศชัยสกลเสาวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนางวิลงรองสุริยะธำรงกุลในอำเภอหนองแซงได้กล่าวรายงานข้อมูลเบื้องต้นของอำเภอหนองแซงและให้การต้อนรับด้านนายปิชาสายแสงเกษตรจังหวัดสระบุรีกล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานราชานุญาตจัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่กราบบังคมทูลถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอัจฉริยยศเสด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารทรงมีพระชนพรรษา ห้าสิบ พรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โครงการในพระราชานุเคราะห์เริ่มให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ณ ตำบลบ้านหลวง อำเภอดอนพุธ จังหวัดสระบุรีดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ววัตถุประสงค์การวิเคราะห์ดินวินิจฉัยโรคพืชโรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำและให้วัคซีนป้องกันโรครวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการอบรมความรู้ด้านเกษตรส่งเสริมเพิ่มเติมควบคู่กันไปเนื่องใน โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติกรณียกิจนับประการกระทรวงเกษตรสหกรณ์ ได้กำหนดงานจัดโครงการคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้การประกอบพิธีกิจกรรมลงนามถวายพระพรพิธีถวายพระพรชัยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและให้บริการคลินิกเกษตรของหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานของภาครัฐภาคเอกชนโดยมีเกษตรกรเข้าร่วม รับบริการคลินิกเกษตรประมาณ สองร้อย คนในวันนี้มีเกษตรกรได้รับรางวัลมอบโฉนดต้นยางให้กับเกษตรกรรวม ยี่สิบ ราย